สวัสดีครับวันนี้พามาชมเครื่องผ่าไม้ฟืน DIY นะครับ จากซีนายมารีนนะครับจากช่างขุนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ เครื่องผ่าไม้ฟืนนะครับ อันนี้เป็นชุด กระบอกไฮดรอลิกนะครับ บังคับด้วยคอนโซล ซ้ายขวานะครับ สีแดงก็เป็นกระปุก น้ำมันไฮดรอลิกนะครับแล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์3แรงนะครับ ปั๊ม power นะครับ อันนี้ก็เป็นขวานนะครับ เป็นขวานสำหรับผ่า ไม้ฟืนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ภาพรวมนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เครื่องผ่าไม้ฟืนจาก ซีนายมารีนนะครับขอบคุณครับ